วันนี้เวลา17นาฬิกาหนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกนาพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งและอักษรสารตราตั้งตามลำดับดังนี้ นายมากูด,ดิ้งซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละองทุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชาทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหราชาอาณาจักรประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชาทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหราชาอาณาจักรประจำประเทศไทยนายมากูด,ดิ้งเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมยุโรปกระทรวงการต่างประเทศสหราชอาณาจักรมาก่อน นายคินซังดอจิซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละองทุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจากักรภูตานประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจากักรภูตานประจำประเทศไทยนายคินซังดอจิเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการเขตปกครองหาราชอาณาจากักรภูตานมาก่อน นายหานจื้อเฉียงซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธรา,ารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดํารงตําแหนง่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธรา,ารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยนายหานจื้อเฉียงเคยดํารงตําแหน่งเป็นอธิบดีสํานักอํานวยการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนมาก่อน นายซาเฮบซาดะแอร์มัดคารซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชาทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณารัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัคราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทยนายซาเฮบซาดะแอมัดคานเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัคราชทูตสาธารณรัฐคิวบามาก่อน นายเดวิดเดลี่ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละองทุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหภาพยุโรปประจำประเทศไทย นาย David aly, เดวิดเดลี่เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กรมเอเชียและแปซิฟิกกระทรวงการต่างประเทศสาภาพยุโรปมาก่อนนายโจเซ่บอจิสโดสซังโตสจูเนียซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตัง้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหพันธ์สาธรารณรัฐบราซิลประจำประเทศไทย กนที่จะมาดํารงตําแหน่งเป็นเอกอัคาราชทูตวิสามันผู้มีอํานาจเต็มแห่งสาพันธ์สาธารณารัฐบราซิลประจําประเทศไทยนายโจเซ่บอจิสโดสซังโตสจูเนียเคยดํารงตําแหน่งเป็นกงสุลใหญ่สาพันสาธารณารัฐบราซิลณนเะมืองฮุสตันสหรัฐอเมริกามาก่อน